เธอได้อธิษฐานสารภาพความโปรดปรานของพระเจ้าเหนือชีวิตของเธอ
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ มีชัยชนะด้วยความโปรดปรานของพระเจ้า นางรูธบทที่สองข้อสอง และรูธชาวโมอับพูดกับนาโอมีว่า ขอให้ลูกไปที่ทุ่งนาเพื่อเก็บรวงข้าวตก ตามแต่ใครจะมีใจกรุณา นาโอมีตอบนางว่า ลูกเอ๋ยจงไปเถิด
คุณมองดูตัวเองและเห็นแต่ความขาดแคลนตามฝ่ายธรรมชาติหรือเปล่า คุณพูดว่า ฉันไม่มีการศึกษาที่ดี ฉันยากจน ฉันแก่เกินไป ฉันผ่านการหย่าร้างมาแล้ว มีข่าวดีสำหรับคุณ ในฐานะผู้เชื่อที่พระเจ้าทรงไถ่คุณมาด้วยพระโลหิต และในฐานะลูกของพระเจ้า คุณมีความโปรดปรานของพระเจ้าซึ่งเหนือธรรมชาติ ในพระคัมภีร์รูธเป็นหญิงม่ายชาวโมอับที่ยากจน เธอเดินทางไปกับแม่สามีของเธอเพื่อไปอยู่ในเมืองเบธเลเฮม เมืองของชาวยิวซึ่งคนในเมืองนั้นมองชาวโมอับอย่างเธอเป็นคนน่ารังเกียจ แต่เธอไม่ได้จมอยู่กับการสงสารตัวเอง และโศกเศร้ากับการเป็นหญิงม่ายผู้ยากจน ซึ่งเกิดมามีเชื้อชาติที่สังคมไม่ยอมรับ และมาอยู่ผิดที่ผิดทางเช่นนี้ตรงกันข้าม เธอเชื่อว่าพระเจ้าทรงโปรดปรานเธอ และเธอประกาศว่า ดิฉันจะได้รับความโปรดปรานในทุ่งนาที่ดิฉันไปเก็บรวงข้าวตก ตามฝ่ายธรรมชาติ รูธมีทุกอย่างที่สามารถจะนั่งสงสารตัวเองได้ แต่เพราะเธอไม่ทำเช่นนั้น เธอไว้วางใจในความโปรดปรานของพระเจ้า จนเธอได้กลายเป็นภรรยาของโบอาส ชายที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองเบธเลเฮมและไม่เพียงเท่านั้น เธอยังได้สืบเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิด และชื่อของเธอได้ถูกบันทึกรวมอยู่ในวงตระกูลของพระเยซูคริสต์ แม้ว่าเธอไม่ได้มีเชื้อชาติยิว นั่นคือสิ่งที่ความโปรดปรานอย่างเหนือธรรมชาติของพระเจ้าทำให้กับเธอ นี่คือลักษณะของพระพรที่ความโปรดปรานอย่างเหนือธรรมชาติของพระเจ้าสามารถให้กับคุณได้มีสตรีคนหนึ่งได้แบ่งปันคำพยานว่าครั้งหนึ่งเธอต้องไปสัมภาษณ์งาน แต่มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นโดยสุดวิสัย ทำให้เธอไปสัมภาษณ์งานสาย เธอได้อธิษฐานสารภาพความโปรดปรานของพระเจ้าเหนือชีวิตของเธอก่อนเข้าสัมภาษณ์ และเธอสามารถผ่านการสัมภาษณ์เข้าไปในรอบต่อๆไปได้อย่างอัศจรรย์ มีผู้สมัครสัมภาษณ์งานประมาณ สี่สิบ คน ซึ่งล้วนมีประสบการณ์ที่เหมาะกับตำแหน่งงานมีเพียงเธอที่เป็นผู้สมัครที่ขาดประสบการณ์ตรงที่เหมาะกับงานนี้ แต่ด้วยความโปรดปรานของพระเจ้า เธอได้รับเลือกให้ได้งานนี้ ซึ่งทำให้เธอได้รับรายได้มากขึ้น และได้เงินสวัสดิการสำหรับรถยนต์ จากบริษัทมากเท่ากับที่เธอต้องผ่อนรถยนต์ของเธอ บริษัทใหม่ของเธอยังยินดีจ่ายค่าน้ำมันและค่าโทรศัพท์มือถือให้เธอด้วย ทั้งหมดนี้เพราะเธอเชื่อและสารภาพว่าเธอมีความโปรดปรานของพระเจ้า อย่ามองสิ่งที่คุณไม่มีในฝ่ายธรรมชาติ และอย่ามองที่ความขาดแคลน แต่จงไว้วางใจในความโปรดปรานของพระเจ้า และคุณจะเห็นพระพรที่ความสามารถตามฝ่ายธรรมชาติของคุณนำมาให้กับคุณไม่ได้
ในฐานะผู้เชื่อที่พระเยซูคริสต์ทรงไถ่คุณมาด้วยพระโลหิตและในฐานะลูกของพระเจ้า คุณมีความโปรดปรานของพระเจ้าซึ่งเหนือธรรมชาติ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีและความชื่นบานอย่างเต็มล้น
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกอธิษฐานสารภาพความโปรดปรานของพระเจ้าในชีวิตของลูก เมื่อลูกอยู่ในพระเยซูคริสต์ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ แม้ว่าในสายตาธรรมชาติจะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ แต่โดยความโปรดปรานของพระเจ้า ทุกสิ่งเป็นไปได้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน